ทุกคนคะที่เขาบอกว่าฝันร้ายจะเป็นการทำนายอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ไม่ผิดซะทีเดียวค่ะ เพราะมีงานวิจัยที่บอกว่าฝันร้ายจะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้ เรื่องนี้เป็นยังไงบุ้งกีจากสำนักข่าว TODAY สรุปให้ฟังค่ะ ทีมนักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยเจนีวาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเจนีวาในสวิตเซอร์แลนด์และมหาวิทยาลัยวิสคอนซินในสหรัฐ เขาร่วมกันศึกษาว่าสมองมีการตอบสนองยังไงต่อความฝันในรูปแบบต่างๆ และเขาก็อยากรู้ด้วยค่ะว่าความฝันที่มันน่ากลัวเนี่ยมีประโยชน์ต่อเราหรือเปล่า ผลคือฝันร้ายช่วยให้คนเราตอบสนองต่อสถานการณ์ที่น่ากลัวได้ดีขึ้น พอเราตื่นจากฝันร้ายเนี่ยนะคะ บริเวณของสมองที่ควบคุมการตอบสนองต่อความกลัวจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น หมายความว่าพอเราฝันร้ายตื่นขึ้นมา ร่างกายของเราก็พร้อมที่จะรับกับความกลัวในชีวิตจริงได้ ซึ่งเรื่องนี้ทีมนักวิจัยชี้ว่าความฝันอาจถูกนำมาใช้เป็นรูปแบบหนึ่งในการรักษาโรควิตกกังวลได้ในอนาคต แต่ถ้าฝันร้ายมากๆก็เป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ แบบนี้ถ้าบุ้งกีฝันร้ายบ่อยๆ ก็คงกลายเป็นยอดมนุษย์ไปแล้วมั้ง สตรองเกิน